กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ครับ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
ไปดูได้ไหมอ่ะ
ห่ออยู่บ้านนะครับกำลังจะไฟตำรวจ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
โอเคครับ
บ้านแม่คนนี้อยู่ไหนอ่ะ ทุกคน บ้านแม่คนนี้อยู่ไหนอ่ะ เออ คนที่หนูรู้จักแม่คะนิ้งจะยังอยู่ปะวะเฮียเปียกอะไรเงี้ยวอนฮัปเปอร์ใครนะที่เด็กๆอ่ะเสียงหล่อๆอ่ะ อุ้ยพี่วิทยาหนูเหมือนหนูไม่เจอพี่มาก แชทรู้เท่าที่รีบรู้เอ้ยอื้อหือจะมารู้น้อยกว่าเราได้ไงน่ะ นี่ถามแก๊งเสื้อนะอุ้ยนี่ถามแก๊งเสื้อน้ำตาลยืมสุขุมวิท
เราให้เขาไปทำไมอ่ะ
ไม่ได้ให้อะเขาซื้ออะ
อุ้ยเสียงหล่อจังเลยครับเตง
แล้วขายทำไม ไม่เก็บไว้ทำบัตร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่รู้อะน้องไม่รู้อ่ะเขาบอกเขาขายครับพี่
ครับว่าไง
เออบ้านแม่คะนิ้งอยู่ตรงไหนเหรอคะพอดีอยากไปดูเขาเล่น story อะค่ะ
บ้านแม่คะนิ้งเหรอเขายังไม่จบเหรอ
เสียงหนูตอรีตอตอแหลปะ
เขาอยู่ตรงปั๊ม ปั๊มทางแรกแก๊สอะ
พี่ไม่มาร์คเดะ
รู้จักไหม
เออ mark ให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ให้ผู้ชาย mark ให้หน่อยได้ไหมครับเธอ mark ให้เราหน่อยได้ไหมผู้ชายอะ เธอเธอสุดหล่ออะอืม
อ้าว
ใช่
ขึ้นรถ
เศร้าอะ เศร้าจัด so sad อะ ทำไมวะ หรือจริงเราต้องไปเปลี่ยนอะไรก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนหัวเหรอหรือเราแต่งตัวไม่
เขาอยู่เส้นเนี้ยครับเห็นเปล่า แต่
อ๋อ
ไม่มั่นใจว่าตรงไหนโอเค
เห็นครับเห็นครับ ขอบคุณครับ
ครับราชการ
หรือว่าแฟชั่นเรามันไม่เด็ดสำหรับคนที่นี่วะทุกคน ทำไมปะก็หล่อเท่สวยอยู่นะหรือว่าเสียงก็ต้องเสียงใหม่ เอางี้เดี๋ยวไปซื้อไมค์เปลี่ยนเสียงมาเลยใน TikTok สามพันเดือนหน้า ถ้ายังเล่นอยู่ จะมาเป็นสาวเสียงหวานสวัสดีค่ะ เธอชื่ออะไรหรอตัวเองอย่างเงี้ยได้ไหมบักลาเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยบักลาบักลามีตังกินข้าวบออะไรนะเอื้อยคาบเอื้อยคาบเนี่ยเราบอกบักลาบักลามีตังกินข้าวบอบักลาบักลามีตังกินข้าวบออย่างเงี้ยดีสวัสดีใช่ไหมจริงแล้วว่าอีกไม่ถึงชั่วโมงเธอจะเริ่มง่วงละไม่เป็นไรทุกคนแต่วันนี้คือหนูนอนตื่นสายอยู่นะ <laughs> เออทุกคนได้ดูเจหงปะคือตอนแรกอะหนูอะไม่รู้ว่าเจหงคืออะไรเพราะหนูอะไม่ได้ติดตามข่าวเลยใช่ปะช่วงหลังๆมันอะแต่คนที่ทำงานไม่พูดกันเจหงอะแล้วเพื่อนที่ทำงานหนูอะคือพอไปดูเจหงอะดูแทบทุกคลิปอะที่เห็นผ่านเอ็กอะดูดูดูแล้วก็มาคุยกัน แล้วหนูก็เลยแบบว่าเชี่ยคือมันก็บางอันมันก็ไม่ได้น่าดูอะทุกคน get ป่ะคือถ้าแบบเจหงแบบสวยอย่างเงี้ยแบบเจหงเสี่ยวอย่างเงี้ยก็ว่าไปอย่างคือมันบ่ได้เลยอะอุ้ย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 เขาบุกกันมาถึงนี่เลยอะเออหนูงงเหมือนดูทำไมแต่ผู้ชายแต่ละคนก็หล่อจัดแบบคืองงอะคือหน้าตาขนาดนั้นนะแค่ปัด Tinder ก็หาผู้หญิงแบบฉ่ำๆแบบโบะๆได้ละอุ้ยเอ้าฮะเอ้าเอ๊ะ ทุกคนคือหนูอยากจะซูมแบบซูมสมัยก่อนอะทำยังไงอะที่มันแบบดูแล้วเรามันซูมเข้าไปอะเออทำทำไม่ได้หรอตอนนี้คือหนูอยากซูมอะที่ที่สมัยก่อนเราซูมกันอะแบบซูมกล้องเข้าไปอะซูมซูมยังไงครับอ๋ออืมไปไหนนะอันนี้อันนี้ไปไหนนะกลับกลับมาก่อนเดี๋ยวค่ะโหหยุดเดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยวเอาเจียทำไงนะทุกคนชิบหายแล้วเดี๋ยวอ้ำยังไงน่ะเอ้าอืมฮัลโหลเอ้ากูเกือบเวียนหัวเลย เอ้าเอ้ากลับ เอ๊ะ เอ้า เอ๊ะ กดอะไรซูมวะ L เหรอ Alternate L อ๋อ นี่ อ๋อ แชทมัน Alternate L จ้า นี่มันคือ Alternate L เนี่ยพวกเธอไม่รู้ไง ฉันรู้ อุ๊ย หมวกเหลืองพี่เปียกแน่เลยจำได้ หมวกเหลืองพี่เปียกแน่ เข้าอีกแอป อะไรแอปนี้ก็ซูมได้อยู่ดิ แต่งคาเมล่าซูม อ๋อซูมทางไกล ทำไมจะต้องแยกแอปให้วุ่นวายด้วย ไม่เห็นแก่คนแบบว่าใช้ไม่ค่อยจะเป็นเลย เนาะแบบคนเฒ่าคนแก่เขามาเล่นอย่างเงี้ยทำยังไงหนูอะใช้เป็นอยู่แล้วหนู Gen Z Gen Z ตำรวจนี่เขาก็ยังแพ้แก๊งเหมือนเดิมเนาะ <laughs> ไม่ว่าแพทไหนก็ยังแพ้บ้านแก๊งกูจะว่า อุ้ยตำรวจเขามีปงมีปืนว่ะ โอ้โห พับจีป่ะนี่ ยิงกันเป้งปังเป้งปัง ไม่ลงไปกระทืบกันเหรอตอนนี้ ลงลงไปกระทืบกันไหมจังหวะนี้ ไม่ไม่กระทืบเหรอ ไปกระทืบกันไหมครับทุกคน ไม่ตืบเหรอ จะยิงกันอย่างนี้เลยว่างั้น กระทืบไหม อุ้ยนี่แกงลมแล้ว ยังไงแกงลมแล้วจังหวะนี้เหรอครับท่านผู้ชม จะถามพี่แชทพี่แชทก็ไม่ค่อยรู้เนาะ แต่ว่าเขาเรื่องกันเหมือนเดิมเนาะ อยากให้เรากลับบ้านอะ แสดงว่าขับอุ้มไม่ไหวแน่เลยวะหรือว่าอุ้ยเหลืองๆพูดอะไรอะ ไอ้นี่เหรอ วางรถพังปะ เขาเรียกอะไรนะลืมละ N อะไรนะ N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  อะไรวะ N P วะ N B C เลยเหรอ P M P เรียกว่าอะไรนะ ฮัลโหล A D P A A P T อ๋อ A P อ่ะ A P T อืมเรียก A P T E D M เอ้ย E M P เออใช่ บ้านโคตรมาทำอะไรตรงนั้นอ่ะกูงง มันมีตอนแหละใส่สูตรแดงเชียวนะมึงเฮ้ย อุ้ยโอ้โห โอ้โหทุกคนตำรวจโคตรเยอะอ่ะ เฮ้ยปืนทองด้วยอ่ะ ไม่มีโอ้โห โอ้โหแม่คะนิ้งปืนยี่สิบห้ากระบอกไปนะพอที เออขอโทษนะที่เคเคอันนี้คือยิงยิงปืนสิบห้านัดแล้วตายเลยปะ แบบว่ายิงยิงเข้าเลือดไหมมีแต่คนยิงแต่ปืนอ่ะ กูจะว่า อืม ตำรวจหายไวมากเลยอ่ะ โหทุกคนเคเคเปิดมาห้าปีแล้วเหรอเท่ากับว่าหนูก็เล่นเกือบอืมเล่นเกมนี้เกือบห้าปีนะ บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว ไม่ใช่แค่พวกเราบ้านะพี่แชทเองก็คือหนูรู้สึกว่า ดูนานเหมือนกันนะเนี่ย คือแอบรู้สึกว่า มันมีช่วงหนึ่งที่พี่แชทหายไปปะอันนี้คือแบบเราคุยกันนะคือหนูอยากรู้ว่า ช่วงนั้นนะที่พี่แชทหายไปอ่ะคือแบบหายไปไหนอะไรเงี้ยแล้วทำไมพอแบบเหมือนหนูเห็นอะเพื่อนกลับมาเคเคอะแล้วคนดูแบบกลับมาอะไรเงี้ย คืออยากรู้ว่าทำไมคือแบบว่า เพื่อนไปเล่นเมืองอื่นแล้วทุกคนไม่สนุกหรออันนี้หนูก็ไม่รู้นะเพราะว่า ตอนเพื่อนไปเล่นเมืองอื่นหนูก็หนูก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน <laughs> เอาคืออยากอยากรู้ไงเข้าใจปะ อันนี้เหมือนเรากำลังแบบวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยการตลาดอะไรอย่างเงี้ย หนำไม่ค่อยจะตีม อืมอาวุธไปไกลเหมือนกัน คนไม่ค่อยตีมเหรอ มันก็ เออหลับไม่ตีมก็เห็นอยู่เนี่ยแต่มันก็มีคนอื่นพอตีมป้าก็มีเรียวมีคนอื่นอะไรเงี้ย แค่เกิดมาในความดีไม่ชอบมาจากเคเคมากกว่าเมืองอื่นไม่โรเพมันเจอเออ แต่เมืองนี้แต่เคเคก็มีเทพป่ะทุกคน หนูว่าทุกเมืองมันมีเทพหมดแหละแต่หนูด้วยความที่ว่า เมืองอื่นอ่ะมันเน้น เน้นเฟส ไอ ซี ไปหน่อย ไม่ได้เน้นแบบ gameplay อะมันเน้นเฟซ ไอ ซี ไปหน่อยหนูว่า อันเนี้ยแบบพอเข้าใจ
ให้กัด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 ให้
อืมเหรอคะอืม อืม
ผมว่ากัดเขาลึกผมว่ากัดเขาลึก
เดี๋ยวบอกคืออะไรอ่ะอุ้ยเขาเล่นมานี่เยอะเนี่ย
ซ้ายซ้ายเห็นปะ
อืม
กัดลึกเหมือนกันเขาเล่นนอกบ้านเขาเล่นนอกบ้าน
โหอุ๊ยแป๊บนึงตำรวจใกล้กูเกินแล้วตอนเนี้ย พี่ก็ใกล้กูเกินอ่ะน่ะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ไอ้ส่วนตัวกูที่ออกไอเคเริ่มเบื่อเทเหมือนกันพลอยมืออื่นคนใหม่ อืม คือถ้าจากที่หนูเอางี้คือถ้าแบบความเห็นส่วนตัวหนูใช่ป่ะ คือหนูมองว่าคอมมูระหว่างแก๊งอ่ะมันแอบหายไปเว้ย แบบว่า ใน เคกันเองเนี่ยก็แอบหายไปอะไรเงี้ยอย่างเมื่อก่อนเนี้ยมัน feel แบบว่า ตัวโจ๊กตัวฮาตัวอะไรเงี้ยมันอยู่กันเยอะเข้าใจป่ะแบบสามตัวบาทสี่ตัวบาทอะไรเงี้ยแล้วพอหลังๆมันเหลือแบบ ไม่รู้ว่ะ มันไม่มีใครให้เราจำชื่ออะถ้าหนูพูดตรงๆอะไรเงี้ย อืม มันก็เหลือแบบ คน สไตล์หนูก็เข้าใจอะเพราะสไตล์มันไม่ใช่อะไรเงี้ย ด้วยแบบสไตล์คนดูเราเองอะไรอย่างงี้ถูกปะล่ะถ้าแบบแก๊งอื่นเงี้ยเขาก็อาจจะชอบแบบ คนดูแก๊งอื่นเงี้ยเขาอาจจะชอบดูแบบเดือดๆอะไรอย่างเงี้ยมีแบบบอมบอมบอมอะไรเงี้ย แต่ด้วยตัวแบบแชทเราเองเงี้ยอาจจะชอบ feel แบบอ้าว โอ้ย ขอโทษครับขอโทษครับ ด้วยตัวแชทของเราเองอาจจะชอบ feel แบบว่า สามตัวบาทสี่ตัวบาทมากกว่าอะไรเงี้ย มันนี่พูดจะอยู่คุยแล้วก็มีแต่เรื่องออฟรัวๆนี่ยังตามเด็กใหม่เมืองเก่าไม่ได้เลย เออ ใช่ ก็เลยแบบหนูแต่คือหนูว่าคือถ้าไปที่อื่นอ่ะมันก็ เอาจริงว่าหนูว่าต่อให้เราไม่รู้จักใคร ในเมืองอื่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าสมมติในแก๊งอ่ะคอมมูเราอ่ะมันยังเหมือนเดิมอ่ะ หนูว่ามันก็สนุกเหมือนเดิมเว้ย เอ้ยหนูขับไปไหนน่ะ <laughs> หนูขับไปไหนเนี่ย หนูว่ามันก็ยังสนุกเหมือนเดิม แต่ประเด็น commu ในแก๊งเรามันดันหายไปด้วยไงอะไรอย่างเงี้ย แต่หนูอะแต่หนูอะก็เข้าใจเพื่อนๆนะเว้ยทุกคน คือขนาดเราเองเป็นคนดูอะเรายังเบื่อที่จะดูเรายังเน็กช่องได้เรายังแบบแวบไปดูช่องอื่นได้เรายังแบบเปิดค้างไว้แล้วไปทำอย่างอื่นเข้าใจปะใช่ใช่ปะแต่พอมันเป็นคนเล่นอะทุกคน คือกลายเป็นว่ามันต้องเล่นอย่างเงี้ยไปตลอดแล้วมันแบบเน็กไปอันอื่นอะไม่ได้ไงเข้าใจปะมันหนูว่าคนเล่นเองอะมันก็เลยมีความเบื่อในตัวของมันเองด้วยเว้ยอะไรเงี้ย บางทีมันก็ไม่รู้จะแบบว่าเอ้ยวันนี้ทำอะไรดีวะวันนี้คุยอะไรดีวันนี้เล่นอะไรดีวะอะไรอย่างเงี้ยพอสมมติอ่ะสมมติเราเป็นคนตลกแต่เพื่อนเราไม่ตลกเนี่ยเล่นตลกคนเดียวมันก็เหนื่อยถูกปะใช่ไหมพี่บูเนาะเออมันเล่นเป็นลูปเดิมๆนั่นแหละหนูว่าไม่งั้นตลกเขาจะมีเป็นแก๊งทำไมอ่ะถูกปะล่ะใช่แต่ก็เชื่อหนูเหอะ สุดท้ายเหมือนตอนเนี้ยมันพอมาเมืองเนี้ยมันก็กำลัง feel ว้าว feel อะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบว่าผ่านไปสักพักอะมันก็จะวน loop เดิมนั่นแหละหนูว่าการที่เพื่อนอะแวะเมืองนี้ทีไปเมืองนู้นทีอะไรเงี้ยหนูว่าหนูว่ามันก็สนุกทุกคนเชื่อหนูเหอะมันให้อารมณ์แบบ feel อีกแบบอะเข้าใจป่ะหนูว่าคือถ้าเราลองมองแบบมุมเนี้ยมุมแบบอุ้ยพวกนี้มันไปแบบนี่หว่าพวกนี้มันไปแบบนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่หนูว่ามันก็สนุกมันเหมือนแบบพาตัวเราเองอ่ะไปเจอแบบมุมมองใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยหนูว่านะแต่แค่ที่ <laughs> ผ่านมาเมืองอาเมืองมันก็มีทางดีและไม่ดีเนาะอยู่ที่ว่าเราไปที่ไหนก็เหมือนโรงเรียนอ่ะทุกคนถูกปะล่ะโรงเรียนก็มีทั้งโรงเรียนสนุกกับโรงเรียนไม่สนุกถูกปะล่ะอย่างโรงเรียนเราโรงเรียนเพื่อนยังไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยอืมจริงสนุกแค่เริ่มต้นดูขลังเพราะมันตื่นตาตื่นใจนะถูกปะล่ะ จริงก็เหมือนอะไรใหม่ๆมันก็ดีกุ้งกิ้งกันหมดแหละถูกปะล่ะเอายีทุกคนตีแกงอะไรอ่ะเอ้าแม่คะนิ้งอยู่นี่หรอแต่แม่คะนิ้งอยากให้ใส่สีแดงจริงนะภาษาแน่เสื้อสีเขาอีกแหละไม่รู้แค่รู้สึกแบบแม่คะนิ้งยังไงก็ต้องแดงอ่ะอุ้ยฮาร์เปอร์ยังอยู่ จริงหนูว่ามันอยู่ที่คนแบบคนเล่นด้วยเวยทุกคน แบบอ่าทุกคนดูง่ายๆนะใครเดียที่เห็นชัด อย่างเยยาอย่างเงี้ยอะไปไหนนางก็ไปแบบ story ตรงตอแหลของนางได้ทุกเมืองอะเห็นปะมันก็ไปได้หมดอะ แต่ถ้าอย่างหนูเงี้ยหนูก็ให้หนูไปเล่น story หนูก็ตันหนูก็ตื้อหนูก็ไม่ไม่ไม่ไหว อุ้ยนี่ฮาร์เปอร์ยังอยู่พี่เปียกยังอยู่ผู้หญิงเยอะขึ้นปะเนี่ย ไม่เห็นวอนเลย เออไม่เห็นวอนเลยเอ้ยนี่นี่อยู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 ่ เออ อุ้ยหนูเห็นแจ็คกี้ไปเล่นกับสาวด้วยนี่เห็นผ่าน TikTok สาวเสียงสอง มันก็ไม่ว่า อ้าววอนไปเดอะวอลคืออะไรอะเดอะวอลไม่เข้าใจอะ จริง หรือเราควรปั้นพี่หลำให้เป็นแจ็คกี้ไหม เมื่อก่อนเสียงยังหล่อเลย สวัสดีค่ะเพอว่าไงนะ เอ้าทุกคนเมื่อก่อนเสียงพี่หลำยังหล่อเลยนะสมัย สมัยก่อนน่ะ สมัยแรกๆอ่ะที่นางมาเคเคแรกๆอ่ะ เอ้า สมัยนางเล่นแรกๆอ่ะ เออหนูหนูก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ นางแบบเสียงกวนตีนอ่ะเสียงแบบ เสียงเหมือนเด็กเด็ก เด็กประสาทอ่ะ ดูอยู่ไหมนะ เออไม่ดูเสียงเสียงเหมือนเด็กโปโล ที่แบบ อย่างเงี้ยเสียงเป็นอย่างเงี้ย เสียงเอย่างเงี้ย เสียงอย่างเงี้ย สมัยก่อนเสียง อะไรนะครับ ฮะเธอว่าไงเนาะ อะไรนะเธอ เธอว่าไงเนาะ ฮะอะไรนะ ฮัลโหล อ๋อ ฮัลโหลเนี่ยเห็นปะ เมื่อก่อนเสียงจะเป็นอย่างนี้ลองไปดูคลิปดิคลิปสมัยก่อนอะ ฮัลโหลฮะอะไรนะ ฮะหรือเสียงแบบกระซิบอะอย่าว่าเลยเฮียเสียงหนูก็เหมือนกันอะ เสียงหนูก็เหมือนกันอะ สมัยก่อนไม่สมัยก่อนคือแอบพี่เล่นมันก็จะ feel แบบว่า เฮ้ยนะ ฮะ อะไรนะ ไม่เลยก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้นปะ สมัยก่อนเสียงแอบพี่เล่นไง เล่นแบบดึกไหม เธอว่าไงนะ ก็ใช่ไงหนูก็เป็น หนูมีกล่องซ่อมปะเนี่ย อ้าวไม่มีกล่องซ่อมต้องไปซื้อกันปะ ขนลุก <laughs> บนเรือไหนบนเรือไหน เราแบบเก็บรถเขาได้ปะเนี่ย อุ๊ย เธอเธอ เราเก็บรถที่นี่ได้ไหมอ่ะ
เอาว่าไงครับ ได้ครับได้ครับ
อุ๊ยเธอแก๊งอะไรอ่ะ
สุกี้ครับ
จริงเหรอสุกี้งี้ก็อร่อยดีใช่ไหม
ไม่ครับไม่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 
ไม่อร่อยเหรอ
ใช่ครับไม่อร่อยครับ
แย่จังคิดว่าสุกี้จะอร่อยสิ
ครับเจอกันครับ
เชี่ยโซแซดว่ะหรือกูแต่งตัวแก่เกิน ไม่ครับไม่ชอบป้า อ๋อเก็บรถไม่ได้อีก อ้าวทุกคนไม่เก็บรถไม่ได้ เย้ยทำไมเขากลัววะทุกคนไปที่ถุงเท้าแน่เลยเหรอ อันใหม่ดีไปแต่งตัวใหม่ เฮ้ยหรือว่าไมค์หนูมันแตกวะทุกคน เพราะไมค์หนูมัน ไม่ใช่ไอเนี่ย ทำไมมันเป็น Nvidia Broadcast วะหนูงงวะ เป็นที่ไมค์หนูว่าเป็นที่ไมค์ เฮ้ยหรือจริงเขามีเมียหรือเปล่าทุกคน
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ